มีข่าวใหญ่จากโอลด์ แทรฟฟอร์ดครับ ก็มาจากฝั่งห้องประชุมผู้บริหารครับ สโมสรเพิ่งจะประกาศผลประกอบการล่าสุด ซึ่งเต็มไปด้วยตัวเลขที่น่าสนใจ และบ่งบอกทิศทางของสโมสรภายใต้การนำของ INEOS ได้เป็นอย่างดี วันนี้เราจะมาผ่าตัดตัวเลขเหล่านี้ และดูการเปลี่ยนแปลงสำคัญในทีม อคาเดมี่ ของเรากันครับ ประเด็นแรกก็คือภาพรวมทางการเงินครับ ข่าวใหญ่มันมาจากฝั่งห้องประชุมสโมสรที่เพิ่งจะประกาศผลประกอบการล่าสุด ตัวเลขรายรับรวมนี่สูงเป็นประวัติการณ์เลยนะทุกคนอยู่ที่ หกร้อยหกสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ แต่ในขณะเดียวกันสโมสรก็ยังคงขาดทุนอยู่ที่ สามสิบสาม ล้านปอนด์ และนั่นเป็นการขาดทุนต่อเนื่องเป็นปีที่ หก แล้วครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมรายได้สูง แต่ก็ยังขาดทุน เรื่องของเรื่องก็คือมันมีค่าใช้จ่ายพิเศษก้อนใหญ่ถึง สามสิบหกจุดหก ล้านปอนด์ครับ ซึ่งเงินก้อนนี้ก็คือค่าชดเชยในการปลดผู้จัดการทีมคนก่อนอย่างเอริก เทน ฮาก และทีมงานของเขาบวกกับค่าใช้จ่ายในการปรับลดพนักงานครั้งใหญ่ แต่ในรายละเอียดมันก็ยังมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่ครับ รายได้สองส่วนสำคัญของเราพุ่งทำสถิติใหม่คือรายได้เชิงพาณิชย์คือรายได้ในวันแข่งขันที่เป็นสถิติใหม่ของสโมสรในอังกฤษเลยแต่ในทางกลับกันครับ รายได้จากการถ่ายทอดสดก็ลดลงไปเยอะ เพราะเราไม่ได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีก และที่น่ากังวลก็คือหนี้สินรวมของสโมสรก็เพิ่มสูงขึ้น ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าต้องไปกู้เงินมาหมุนเพื่อใช้จ่ายในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจคือการยกเครื่องทีม อคาเดมี่ ล่าสุดมีข่าวว่าเรากำลังเจรจาเพื่อดึงตัวอลัน ไรท์อดีตโค้ช ยู สิบหก ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามาเป็นโค้ชในระดับเยาวชนของเรา นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ แต่มันเป็นการตอกย้ำวิถีคิดของ INEOS คือพยายามที่จะดึงคนเก่งๆจากคู่แข่งร่วมเมืองอย่างต่อเนื่อง ไล่มาตั้งแต่ ซี อี โอ อย่างโอมาร์ เบร์ราด้า ผู้อำนวยการฟุตบอลอย่างเจสัน วิลค็อกซ์ ซึ่งทั้งหมดเคยทำงานที่ซิตี้มาก่อน มาแสดงให้เห็นว่าเรากำลังพยายามจะนำโครงสร้างที่ประสบความสำเร็จเข้ามาปรับใช้กับเราหรือเปล่า ทุกคนลองคอมเมนต์เข้ามาให้ความเห็นกันดูนะครับและเมื่อพูดถึงดาวรุ่งแล้ว เราก็มาอัปเดตสถานการณ์ของผู้เล่นใหม่ที่เราเพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามาอย่างดิเอโก้ เลออนกันหน่อยครับ หลายคนสงสัยไหมครับว่าเขาหายไปไหน เพราะเรายังไม่เห็นเขาลงเล่นในเกมอย่างเป็นทางการเลย ตั้งแต่เกม pre-season ที่ชิคาโก เรื่องของเรื่องก็คือแม้ว่าแผนเดิมเนี่ยจะให้เขาไปเริ่มกับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ก่อนเพื่อปรับตัว แต่กลายเป็นว่ารูเบน อโมริมประทับใจในตัวเขามาก และอยากจะให้เขาซ้อมอยู่กับทีมชุดใหญ่ต่อไปครับ หลายคนในสโมสรก็มองว่านี่เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะ เพราะว่าเลออนจะได้ประโยชน์จากการซ้อมที่เข้มข้นกว่า แต่ก็เชื่อว่าอีกไม่นานเขาน่าจะถูกส่งลงไปเล่นกับทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เพื่อเรียกความฟิตและประสบการณ์ในเกมจริงๆ ซึ่งทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ของเราก็มีโปรแกรมเตะแน่นเลยครับในสัปดาห์หน้า รวมถึงเกมที่จะเจอกับแอตเลติกบิลเบาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วย อันนี้คือโปรแกรมของทีมชุด U ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไม่ใช่ทีมชุดใหญ่ อย่าเพิ่งเข้าใจผิด และนี่คือทั้งหมดของการรายงานข่าวที่สดใหม่พร้อมเจาะลึกจากเราในวันนี้หากทุกคนชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวที่รวดเร็วและตรงไปตรงมาแบบนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก่อนที่จะจากไปวันนี้ผมอยากโยนคำถามให้ทุกคนร่วมกันวิเคราะห์กันในคอมเมนต์จากรายงานการเงินล่าสุดนี้ ทุกคนมองโลกในแง่ดีกับทิศทางของ INEOS หรือยังคงน่าเป็นห่วงกับตัวเลขที่ขาดทุนและหนี้สินที่เพิ่มขึ้นครับ คอมเมนต์แนวคิดของทุกคนกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ